สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับนักพัฒอบตนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาเยี่ยมชม ฟาร์มของคุณนฤทธิ์อ่อนละมูลนะครับ ที่ตำบลบ้านลาดทิพรส ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าของฟาร์มนะทำอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกษตรกรคนนี้ก็เป็นเกษตรกรคนเก่งอีกคนหนึ่งนะครับ ได้ข่าวว่าช่วงเวลากลางวันนะครับตั้งแต่8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งเนี่ยเขาก็ทำอีกหนึ่งอาชีพ และระหว่างตอนเย็นนี้ หลังจากเลิกงานแล้วเขาก็ทำอีกหนึ่งอาชีพนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าเขาทำอะไรตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณนฤทธิ์ครับ โอ้โหทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อเก็บแพะทิ้งไว้ครับทิ้ง
อ๋อวันนี้ผมขออนุญาต ชมฟาร์มหน่อยนะครับ ได้ไหมครับ
อ๋อเชิญเลยครับ
อืม
ครับผมครับ
เลี้ยงแพะ เลี้ยงเยอะไหมครับ
ก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มเลี้ยงได้3 เดือนครับเลี้ยงอยู่ที่40ตัวครับ
อ๋อ อ้าวผมได้ข่าวว่า ช่วงเวลา8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งนี่ทำอีกอาชีพหนึ่งเหรอครับ
อ๋อครับพอดีก็รับราชการครับวันจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ
เย็นก็มาดู ครับ
อืม
อืม เดี๋ยวพาเดิน
ลงทุนไปเป็นไงบ้างเนี่ยครับ เลี้ยงมาหลายเดือนยังเนี่ยครับ
ก็เพิ่งจะเลี้ยงได้3 เดือนตอนนี้ก็ยังไม่เห็นกำไร
อืม
ครับ
<laughs>
ก็ให้พาเดินพาเดิน
อันนี้โรงเรือนอะไรเนี่ยครับ
อันนี้เป็น ที่สำหรับ ใช้ทานอาหารให้แพะครับก็เหมือนก็เปรียบเหมือนโรงอาหารของแพะก็ว่าได้ครับ
อืมครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตให้พาชม สักเล็กน้อยได้ไหมเนี่ย
อ๋อครับครับ
มีอะไรบ้างครับผม
ครับยินดีครับก็จะเป็น
ครับผม
โรงเรือนนะครับสำหรับให้แพะ
อ๋อ
ขึ้นไปอาศัย
อันนี้คือโรงเรือน
ใช่ครับ
อ๋อ และอันนี้คือทางขึ้นเหรอครับหรืออะไรนะครับ
เป็นบันไดครับเพราะว่า
อ๋อ
ก็ทำทางลาด แล้วก็มีการทำจุดสำหรับกันแพะ
อ๋อ
ลื่นเพราะบางทีมีแพะท้องบ้างแพะอะไรบ้างเดี๋ยวถ้าลื่นก็จะเกิดปัญหาแท้งได้ครับ
อ๋อ อืม อืม อืมครับผมแล้วโรงเรือนนี่ ต้องสร้างสูงจากพื้นดินเท่าไหร่เนี่ยครับ
ก็ยิ่งสูงยิ่งดีครับแต่ก็ ความสูงที่เหมาะก็คือ1.50 เมตรขึ้นไปครับเพราะว่า
อืม
จะได้ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นที่แพะเยี่ยวแพะที่จะทำอันตรายต่อสายตาแพะ เดี๋ยวเชิญข้างในครับ
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ อ๋อแสดงว่ากลิ่นเยี่ยวแพะนี่มีผลต่อสายตาของแพะ
ก็ที่ ตามที่ดูแล้วก็ศึกษาจากที่อื่นครับก็คือบางที่เขา ทำโรงเรือนไม่สูงมันก็มีปัญหาคือเยี่ยวมันกับ มูลของมัน มันมีสารทำให้ตามันฝ้าบางตัวถึงกับตาบอดนะครับ
อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ แล้วอันนี้ที่นฤทธิ์เลี้ยงนี่พันธุ์อะไรนะครับ
ก็ตอนนี้ พอดีเพิ่งหัดเลี้ยงผมก็เลยเลี้ยงลักษณะของพันธุ์พื้นเมืองครับเป็นลูกผสมมีบอบ้างแล้วก็เพราะว่า พันธุ์พื้นเมืองนี่คือมันจะมีความอดทนต่อโรคครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก้อนที่แฝงๆนี่ก้อนอะไรเนี่ยครับ
อ๋อนี่จะเป็นเกลือแร่ของสำหรับอาหารสัตว์ก็จะมี
ครับ
แร่ธาตุต่างๆครับพวก แร่ธาตุเพื่อสำหรับให้สัตว์กินจะได้แบบ เกี่ยวกับการรักษาโรคมีภูมิต้านทานไปในตัวครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณ ช่วงนี้มีโควิด กับการเลี้ยงแพะอะไรมีผลไหมเนี่ย
ก็จริงๆแล้วหลายพื้นที่ก็บอกว่ามีผลกระทบนะครับแต่จริงๆแล้วถ้า เราบริหารจัดการดีนะผมว่าโควิดก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาของการเลี้ยงนะครับ
เลี้ยงยากไหมครับ
ก็จริงๆแล้วก่อนที่จะเลี้ยงก็ศึกษาข้อมูลมาจากหลายที่นะครับก็มี บางคนก็บอกเลี้ยงยากบางคนก็บอกเลี้ยงง่ายผมก็ ศึกษาข้อมูลมาระยะหนึ่งก็เลยลองมาเลี้ยงดูก็จริงๆแล้วถ้าเรารู้นิสัยของแพะรู้โรครู้ การดำรงชีวิตการกินก็มันก็จะไม่ยากครับ
และผมเห็นกั้นก็ไอ้คอกๆอะไรเล็กๆเนี่ยไว้ทำอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้สำคัญเลยครับอันนี้ก็คือ
สำคัญเหรอครับ
จะแยกโซนนะครับก็คือเพราะว่า แพะมันมีหลายขนาดหลายไซส์แล้วก็บางครั้ง มันจะมีแพะท้องครับเนี่ยบางตัวมันท้อง
อ๋อตัวนี้ท้อง
อาจจะชนกันแท้งนี่ครับตัวนี้ท้อง
อ๋อตัวนี้ท้อง
ตัวนี้ก็คือเป็นแพะแม่สาวท้องอ่อนๆเราก็จะแยกเพราะว่าป้องกันการกระแทก ส่วนตรงนี้จะเป็น
ครับ
แพะจะเป็นห้องอนุบาลนะครับก็คือแพะแม่ลูกอ่อนจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวที่ท้องเราก็จะจัดเป็นโซนเป็นโซน
อันแล้วไอ้เขียวๆนี่รางอาหารหรืออะไรนะครับ
อ๋อครับใช่อันนี้คือ รางอาหารพอดีก็คือบางครั้ง
ครับ
ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนนี่คือปัญหาสำคัญคือ บางครั้งฝนตกหรือว่าน้ำค้างลงแพะไปลงกระถินนี่ก็กินกระถินนี่ก็คือจะท้องเสียเราก็จะมีการขุนอาหารบ้างเพราะบางวันถ้าฝนตกก็อาจจะไม่ได้ปล่อยลงข้างล่างเลย
อ้าวแล้วไม่ทราบว่าไปตัดกระถินมาจากที่ไหนนะครับ กระถินนี่เป็นอาหารหลักเลยใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่ให้กระถินเป็นอาหารหลักเพราะว่ากระถินในพื้นที่ละแวกตำบลเยอะ แต่ก็ จะมีอาหารเสริมบ้าง เป็นบางครั้งนะครับ
โอเคคำถามแรกครับที่อยู่ของแพะเนี่ยควรเป็นยังไงครับ
ลักษณะที่อยู่ของแพะ ที่ดีก็คือต้องเป็นโรงเรือน สูงโปร่งอย่างน้อยต้องสูงประมาณ150นะครับ
ครับครึ่งขึ้นไป
จากพื้นดินขึ้นมานี่ครับผมเพื่อเป็นการระบายอากาศระบายแก๊ส ที่เกิดจาก เยี่ยวแพะขี้แพะนะที่มันเยี่ยวมันก็จะเกิดสารขึ้นมาสารตัวนี้มันจะทำให้การเกิดการระคายเคืองกับตาครับผม
เริ่มต้นการเลี้ยงเนี่ยควรเริ่มต้นยังไงครับ
ก็ควรจะศึกษาความพร้อมของตัวเราก่อนนะครับอันดับแรกก็คือก็ควรจะรู้ศักยภาพของเราดูทุนของเราเพราะว่าแพะมีหลายสายพันธุ์นะครับก็คือเราควรจะดูว่าแพะลักษณะไหนเหมาะกับเราเพราะว่าแพะพันธุ์พื้นเมืองนี่ราคาก็คือจะเบาครับราคาจะไม่แพงแต่ถ้าเป็นแพะเลือดร้อยหรือเลือดสูงเนี่ยคือ ราคาจะสูงมากตัวหนึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็หลายหมื่น
ต่อไปนะครับเรื่องของอาหารแล้วก็อาการป่วยครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เลี้ยงมาเนี่ยจะประสบปัญหาในเรื่องของป่วยแบบไหนบ้างครับ
ครับก็คือในเรื่องของอาหารนะครับก็ อาหารจริงๆแล้วแพะนี่เป็นสัตว์ที่กินใบไม้เกือบทุกชนิดเลยครับก็มีแค่บางอย่างที่แพะกินไม่ได้ก็คืออาหารก็หาได้ง่ายครับแทบจะทุกตำบลนะครับจะมีกระถินกระถินนี้เป็นอาหารหลักเลยแต่ว่าข้อห้ามในการกินกระถินก็คือช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนนะครับก็คือบางครั้งฝนตกหรือว่ามันมีน้ำค้างครับก็คือ ถ้าเราให้แพะไปกิน กระถินที่มันมีความชื้น คือมันยังไม่ผ่านแดดนะครับมันจะมีปัญหาในเรื่องของการท้องเสียเพราะว่าในใบของกระถินใบของต้นไม้จะมีไข่ของพวกหนอนพวกแมลงครับมันก็จะพอแพะกินเข้าไปแรกๆก็จะไม่เป็นไรอาจจะท้องเสียบ้างแต่ไข่พวกนี้มันจะเข้าไปฟักตัวเป็นพยาธิอยู่ในท้องแพะแล้วมันก็จะทำลายระบบของแพะ ครับก็ควรจะมีการถ่ายพยาธิทุก30วัน40วันประมาณนี้ครับ
โอเค แล้วเรื่องของตลาดการขายครับเราเนี่ยขายไปให้ใครเขาเอาไปทำอะไร
ความต้องการของตลาดจะมีหลายเรทนะครับบางเคสก็จะมีพ่อค้าจะรับซื้อ น้ำหนักตั้งแต่20กิโลลงมาครับ แล้วก็ จะเป็นอีกราคาหนึ่งช่วงนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ140 150นะครับแล้วก็ราคา อีกเรทหนึ่งก็คือ20กิโล20กิโลขึ้นไปก็ราคาจะอยู่110 120 130อยู่ที่ตามสภาพ
แสดงว่ายิ่งใหญ่ยิ่งถูก
ก็ประมาณนั้นนะครับ
มาพูดถึงเรื่องต้นทุนครับว่าคนเริ่มแรกๆเริ่มต้นที่จะเลี้ยงเลยควรทำความใหญ่ประมาณไหนต้นทุนประมาณไหนครับ
จริงๆแล้วนะครับก็คือการเลี้ยงครั้งแรกก็ไม่จำเป็นต้องเป็นฟาร์มใหญ่โตอะไรมากมายคือดูความพร้อมของเราเพราะบางครั้งถ้า
ดูเม็ดเงินของเราเนาะ
ใช่ครับดูกำลังถ้าบางครั้งเราสร้างใหญ่มากงบประมาณเราก็จะลงไปตรงนู้นแล้วก็ถ้า เราบริหารจัดการไม่ดีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดก็จะเกิดขึ้นได้ครับ
โอเคคำถามสุดท้ายครับคือโควิด-19 เนี่ยมีผลอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะไหมครับ
ก็บางพื้นที่ก็มีผลกระทบนะครับในเรื่องของราคาเพราะว่าการส่งออกเนื้อแพะก็คือจะมีพ่อค้าคนกลางที่รับซื้อจากเราแล้วเขาก็จะไปส่งต่อออก ตามด่านชายแดน แล้วถ้าโควิดระบาดก็คือในพื้นที่ของด่านชายแดนอาจจะมีการปิดกั้นทำให้การส่งออก เป็นไปด้วยความไม่สะดวกครับก็คือจะทำให้แพะ พอไม่ได้เกิดการระบายออกไปปุ๊บมันก็จะเกิดสภาวะล้นตลาดบ้างราคามันก็น่าจะปรับลงบ้าง
มีอะไรจะฝากถึงคนเลี้ยงแพะมั้งครับกับเกษตรกรรายใหม่ๆ
ก็คืออยากให้ดูในเรื่องของความพร้อม
ความพร้อมเป็นหลัก
แล้ว ใช่ครับหนึ่งดูศักยภาพแล้วก็ดู4D ครับ
ดีมีอะไรบ้างครับ
ดีที่หนึ่ง ดีที่หนึ่งก็คืออาหารดี
อาหารดี
ถ้าเราเลี้ยงแล้วเรามีแหล่งอาหารเราหาอาหารให้เพียงพอกับแพะ แพะที่เราจะเลี้ยงมันก็จะมีคุณภาพ
ดีที่สอง
อาหารเป็นหลัก
อันที่สอง
ดีที่สองก็จะเป็นโรงเรือนนะครับก็คือโรงเรือนที่เราทำอาจจะไม่ใหญ่โตมากแต่ก็คือ ก็น่าจะโอเคนะครับในเรื่องของ ความสะดวกของการขึ้นลงหรือการอยู่อาศัยและการป้องกันสัตว์มีพิษ นะครับก็จะยิ่งสูงยิ่งดีครับอากาศถ่ายเทโปร่งโล่งก็จะทำให้ ในเรื่องของโรคนี้ก็จะคือลดไปเลยครับก็จะพวกมือเท้าปากเนี่ยจะไม่เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงเราไม่ต้องเสีย งบประมาณหรือว่าค่ายาค่าอะไรมากมายครับ
ดีที่สาม
ดีที่3ก็คือการบริหารจัดการนะครับก็คืออันนี้สำคัญครับเพราะบางครั้ง มีงบมีเงินเยอะซื้อแพะมาเลี้ยงจำนวนเยอะแต่บริหารจัดการไม่ดีทำให้แพะที่แบบ จำนวนเยอะๆไม่มีคุณภาพถ้าแบบนี้ครับคือเราเลี้ยงจำนวนน้อยๆแต่เราเน้นคุณภาพจะดีกว่าครับ
ส่วนดีที่สี่
ดีที่4ก็จะเป็นเรื่องของตลาดดีครับก็คือควรจะศึกษาข้อมูลให้
ตลาดดี
กว้างเพราะบางครั้ง บางทีถ้าเรารู้กลไกของตลาดรู้ทิศทางนะครับว่าช่วงไหนแพะจะขึ้นแพะจะลง อย่างช่วง เทศกาลกินเจเทศกาลถือศีลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแพะ ก็คือผู้บริโภคก็